น้องๆ แล้วโกโก้อ่ะมันมีประโยชน์อะไรบ้างเหรออันนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยนะคะ เวลาที่เราออกบูธนะคะ โกโก้ที่รักไดอารี่สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาอ่านประโยชน์เบื้องต้นของโกโก้นะคะ ต้องพูดว่าอ่านเลยเพราะว่าสรรพคุณเขาเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ ช่วยส่งเสริมหัวใจให้แข็งแรงนะคะ ด้วยสารฟลาวานอยด์นะคะ ในโกโก้เนี่ยจะช่วยควบคุมความดันโลหิต แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนเลือด รวมทั้งลดระดับคอเลสเตอรอลที่ส่งผลต่อการทำงานของหัวใจด้วยนะคะ ข้อที่2เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระนะโกโก้เนี่ยเต็มไปด้วย โพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี ลดความดันโลหิต แล้วก็ยังช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด แต่ กระบวนการในการแปรรูปเป็นช็อกโกแลตหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ย อาจจะทำให้ โพลีฟีนอลเนี่ยลดลงได้ นะคะ ย้ำ นะคะ ควรกินโกโก้แบบ 100% นะคะ ข้อที่3ค่ะ ช่วย คลายเครียดนะคะ ในโกโก้มีกรดอะมิโนทริปโตฟานที่ช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขนะ ช่วยลดความเครียด ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ข้อที่4ค่ะ ช่วยทำให้ผิวสวย โกโก้นะคะ มีสารโพลีฟีนอลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยทำให้เซลล์ในร่างกายชะลอการเสื่อมสภาพ ช่วยลดการเกิดริ้วรอยทำให้ผิวดูสวย แก่ช้าลง ข้อที่5บำรุงสมองนะฟลาวานอยด์ในโกโก้เนี่ยช่วยการทำงานของระบบประสาทและสมอง เช่น ความจำ ความคิด การตัดสินใจ การรับรู้ แล้วก็สามารถป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุ ได้ด้วยนะคะ ข้อที่6ค่ะ ช่วยให้กระปรี้กระเปร่านะคะ โกโก้มีสารทีโอโพรไมด์และ พี ฟีนีอะ ลานีน ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ขยายหลอดเลือด และยังมีสารอื่นๆที่ช่วยเพิ่มระดับ เอนโดรฟินและเซโรโทนินทำให้มีความสุขแล้วก็กระปรี้กระเปร่ามากขึ้นค่ะ ข้อที่7 <laughs> นะคะ เร่งการเผาผลาญค่ะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าในโกโก้เนี่ยจะมีสารโพลีฟีนอลช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือดแล้วก็ เร่งการเผาผลาญในร่างกายนะคะ อันนี้เป็นประโยชน์โกโก้เท่าที่เราจะหามาได้เบื้องต้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเรื่องของประโยชน์ของโกโก้นะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย